ก็คือตื่นเช้าก็คือจะเป็นชิลๆ morning ไปนะคะวันนี้ ก็แบบว่า ค่อยๆทำอะไรไปแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า จะเริ่มไม่ชิลแล้วเพราะว่าตอนนี้6:21แล้วก็เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแต่งตัวแปรงฟันอะไรอย่างงี้ก็น่าจะประมาณ7 โมง ก็คือเริ่มไม่ชิลละ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า ไป โอ้ยอยากนอนทุกคนคือพูดจริงว่าปกติเราไม่ได้ตื่นเวลานี้คือเราตื่นสายมาก แต่วันเนี้ยก็คือ ตั้งใจจะชิลค่ะแบบว่าเราจะเป็น morning ที่แบบ ใจเย็นๆอ่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็น vlog ที่ไม่ใจเย็นละค่ะเพราะว่า เวลามันเริ่มเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเค let's go ตอนนี้ก็คือไปต่อสู้กับ น้ำข้างล่างนะคะ ค่อนข้างเย็นอยู่แต่ว่าจริงๆก็มีน้ำอุ่นแต่ว่าก็หนาวอยู่ดี ไปจับ ซูเปอร์แมนตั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 น ไปต่อสู้กับดาวร้ายน้ำเย็นข้างล่างแต่ว่ามีน้ำอุ่นอยู่ อาบน้ำแหละ ตอนนี้ก็คืออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณ6 โมง เกือบ7 โมงแล้ว <laughs> 6 โมงกับ7 โมงมาตั้งแต่เช้าแล้วนะงง โอเค แล้วก็ จะมา มัดผมแล้วก็ใส่ทาครีม แต่งหน้านิดหน่อย ประมาณนี้ นี่ทุกคนเราก็จะมาแชร์วิธีการมัดผมแบบไม่ให้โบหลุดแบบ ไม่หลุดแน่นอน วิ่งยังไงก็ไม่หลุด คือน่าจะเป็นเทคนิคที่คนใช้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมาแชร์อยู่ดี เพราะว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้ไง ก็มัดผมก่อน แบ่งปอยอะไรไป คือหน้าม้ายาวมาก คือแบบ ช่วยด้วย ช่วย I can see anything คือแบบว่าค่อนข้างที่จะ ยาวอยู่เพราะว่าตั้งใจอยากจะไว้หน้ามาทุกคนให้มันแบบให้มันกลายเป็นปอย แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทรมานอยู่ เพราะว่า มันยาวมากเลยทุกคนเอ่ย โซยาวอ่ะแต่ว่าเราก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะเนาะ เดี๋ยวก็ชินนะ ก็คือ เราก็จะ ทำการมัดผม ก่อนนะทุกคน เห็นบ่ แบบนี้ แล้วก็ เราก็จะยังไม่มัดหมด เราก็จะดึงหนังยางขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้โบ เราก็สอดเข้าไป ในยางที่เรา ดึงไว้เมื่อกี้ เราก็มัดอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าเนี่ยโบเราก็จะไม่หลุดหายไปไหน ถึงแม้มันจะหลุด ไม่ใช่โบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่หลุดออกจากหัวของเรานะคะ เราก็จะไม่ต้องซื้อโบใหม่บ่อยๆ นี่ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใครไม่รู้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ อึ๊บ ก็จะอย่างนี้ก็แบบ มาตามปกติเลย finish look เราก็จะมาแต่งหน้ากัน เพราะว่าหน้าตอนเช้าก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่า สดเกินนะ ฉ่ำ มันจะไม่ฉ่ำนะคะ แล้วก็คือแบบ เราอะ ลืมเครื่องสำอางไว้ที่โรงเรียนทุกคน คือวันนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าที่ ค่อนข้างที่จะไม่เต็มต้นฉบับอะงง เพราะว่าคือจริงๆอะมันก็จะเต็มแหละ มันก็สามารถทำทุกอย่างได้ แบบมีลิปมีอะไรนู่นนี่นั่น แต่ว่าที่เขียนคิ้วทุกคน อยู่ที่โรงเรียน แล้วก็ที่กีตาร์ด้วย คืออยู่ด้วยกัน วันนี้ก็เลยจะเป็นการแต่งหน้าที่แบบว่าชิลๆไปก่อน ก็แบบธรรมชาติสุดๆ สุดๆเลย ก็แล้วเราก็จะทาครีม ก็ทาครีมลงไปก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบผิวจะได้ชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งถามว่าก็ไม่ค่อยรู้เลยหรอกนะจริงๆแล้วอะก็ ดูๆตามๆเขามาอะไรเงี้ย คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ หรือเปล่า <laughs> ก็คือ ทำให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นก่อนแล้วเราลงแต่งหน้าไปเงี้ยมันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็จะได้เนียนไปด้วยอะไรเงี้ย ก็รอแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้หน้าเหมือนหอยทากมากเลยอะคือมันมีไอ้ตรงเนี้ย คือหอยทากมาก มีกระดองข้างหลังเนี่ย ต่อไปก็จะมาเติมกันแดดนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องทาทุกวันนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าแบบยังไงก็ตามคือ เอ้ย คือถ้าเราจะถึงแม้เราจะรีบยังไงก็ตามคือเราต้องทากันแดด anyway นะคะ ต้องทาเด้อ สองข้อนิ้วซึ่งไม่ก็เกินค่ะ มันก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือ ขาดดีเอ้ย เกินดีกว่าขาดถูก เราใช้ของ Biore UV ตัวนี้ เรามองว่ามันก็ดีนะ ก็แบบ ไม่ได้ลอยไม่ได้วอกนะสำหรับเรา ก็คือเพราะว่าเอาจริงแล้วก็เลือกเครื่องสำอางไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ก็คือแบบว่า จะเน้นวิธีแบบซื้อมาแล้วใช้ ไปก่อน แล้วก็ใช้ ถ้ามันไม่ได้แย่อะไรก็จะใช้ไปเลย เพราะเราก็เปรียบเทียบไม่ค่อยเป็นด้วยจริงๆแล้วอะแบบอันไหนดีกว่าหรืออันไหนแบบ ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็จะใช้ feeling เอานะคะทุกคน ใช้ความรู้สึกเอาว่า มันดีแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันเบาด้วยนะ มันแบบมันบางอะมันแบบ คือมันทำให้หน้าของเราขาวขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ลอยอะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ รอสักแป๊บหนึ่งก่อน แต่จริงมันก็ไม่ได้ซึมหรอกนะ เพราะว่าครีมกันแดดมันก็แบบ คือมันไม่ใช่ครีมอะมันคือแบบ มันคือการเคลือบผิวให้แบบว่าป้องกันแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะครีมกันแดดเราควรจะต้องเติมประมาณทุกๆ2-3 ชั่วโมง เพราะว่ามันก็จะแบบ หมดฤทธิ์แต่ว่าฉันก็คือทาแค่ตอนเช้าไปเลย ก็คงใช้ได้อยู่อย่างไรก็กันแดดตอนเช้าแล้วกัน เพราะว่าแบบบางทีก็ไม่ได้เติม คือเอาจริงอันนี้เติมได้นะระหว่างวันอะ แล้วก็แบบเติมหน้าใหม่นิดนึง หรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันถ้าเราเติมอะมันก็ไม่ได้ดูแย่นะ มันก็จะแบบ แค่เติมแป้งทับอีกรอบอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความขี้เกียจด้วยอะไรด้วย ก็เลยแบบว่าทาแค่ตอนเช้าไปเลย ต่อไปเราก็จะมา ลง cushion ซึ่งสภาพค่อนข้างแย่นิดนึงจะใช้ของศศินะคะทุกคน จริงๆแล้วก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนดีเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าชอบสีกระปุกคือแบบเป็นคนชอบสีมิ้นท์มากชอบแบบสีนี้อ่ะคือมีของที่เป็นของสีเนี้ยเยอะมาก ซื้อตามสีที่เราชอบ เลยตรงๆ จบๆ นี่คือเทคนิคที่ไปรู้จากเพื่อนมาอีกทีคือ กดอย่างนี้ให้ทุกคนแล้วก็มาถูวนๆก็จะได้แบบเวลาลงหน้าเราก็จะไม่เหนอะเกินไปอะไรอย่างนี้ แต่ตอนเนี้ย คือเราแต่งหน้าในที่มืดเป็นประจำ บางทีก็จะไม่ค่อยรู้ <laughs> น้ำหนักมือ เท่าไหร่ คือด้วยความที่แบบมันเป็นตอนเช้าด้วยไง แล้วก็ไม่ชอบเปิดไฟสีขาวด้วย คือชอบอยู่ในแสงสีส้ม สีเหลืองๆซึ่งแบบไม่ควรจะแต่งหน้าในไฟสีนี้ แต่ว่าก็ทำมาโดยตลอด <laughs> เฮ้ยมันก็สวยมาโดยตลอดนะจริงๆแล้วนะ อะไรงง คืออย่างนี้เราพูดได้ไหมคือ เราก็คือสวยอยู่ ชมตัวเองไปเลยชมตัวเองทุกวันใครไม่บอกว่าเราสวยเราก็บอกเราสวยจบ <laughs> ต้องมีความมั่นใจ จริงๆแล้วอ่ะทุกคนเคยเป็นไหมแบบเราก็จะชอบแบบ คิดเยอะคิดเยอะเกิน เยอะมากเยอะแบบโอ้ยเหมือนแบบโลกทั้งใบเหมือนแบบโลกทั้งใบ บางทีก็คืองงว่าเออใจเย็นเด้อไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นนะทุกคน แต่บางทีหัวมันก็อดคิดไม่ได้เนาะมันก็แบบ มันก็ไปเองมันก็คิดไปเองแล้วอะแบบนั้น วันนี้ก็ไม่ได้เขียนคิ้วก็จะเป็นการปัดแก้มเลย อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันเป็นจิกของพี่ไม่ก็ของแม่มา <laughs> เราทำการปัดแก้มตรงนี้นะทุกคนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย คือแบบตอนแรกอะเรารู้สึกว่าปกติเราปัดแค่แก้มแล้วรู้สึกว่าแบบ มันดูลอยๆอะมันดูเหมือนแบบมันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ แบบเหมือนมันมีแค่แก้มไง แต่พอเริ่มแบบอะปกติปัดแค่ตรงนี้แต่พอเราเริ่มปัดคางอะมันเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นสีเดียวกันแหละมันเป็นโทนเดียวกันแหละมันไม่ได้อยู่แค่ตรงกลางที่แบบแก้มจมูกแล้วก็แก้มอะไรเงี้ย มันก็จะมีคางที่แบบว่า เฮ้ยฉันเหมือนแบบเหมือนเราไล่โทนแบบว่าเราแรงเงาอะมันก็แบบเป็นสีเดียวกันก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้หน้าเราแบบมีมิติมากขึ้น ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนมันจะแบบ มันจะไม่ได้ลอยแค่แบบมีสีแดงแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วตรงนี้ก็จะโล่งๆขาวๆไปใช่ไหมพอเราทาแป้งอะไรเงี้ยแล้วก็ลิป แล้วพอแบบทาอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่ แล้วก็ทาตาด้วยทาตรงนี้ คือเราใช้ทุกอย่าง ทำพร้อมกันหมดเลย ทาแบบไม่ต้องทางตาแต่ว่าเป็นปลายตาตรงนี้ คือถามว่าตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นเลย คือถ้าเราแต่งตามกล้องอ่ะมันแดงมากทุกคนเลยต้องดูกระจกนิดนึง เพราะไม่งั้นหน้าเราก็จะฉ่ำเกินนะ เพราะว่าในกล้องสีมันก็จะซีดกว่าตัวจริงหนึ่ง ไม่นิดนิดนิดอยู่ เออไม่รู้ แต่ว่าไม่ได้นิดขนาดนั้น ก็เยอะอยู่ แบบนี้ ในก็อาจจะไม่ค่อยเห็นสีแต่ว่าจริงๆแล้วมันออกแล้วนะ มันมีสีแล้ว เพราะว่าถ้าแต่งเยอะกว่านี้ก็อาจจะแบบ อาจจะเยอะเกินอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะแต่งแค่นี้เลย แล้วก็มีลิป แล้วก็เดี๋ยวปะแป้ง นิดนึง คือเราชอบสีลิปอันนี้มาก คือมันเข้ากับหน้าของเราสุดๆ คือมันทาแล้วมันดีมาก คือเป็นเนื้อที่มันไม่เหนอะด้วย คือแบบ ของนี่ L'Oreal Paris เป็นเบอร์148คืออันเนี้ยก็ไปจิกของพี่มาเหมือนกัน ไม่ก็ของแม่สักอย่างหนึ่ง คือชอบมากแล้วก็เลยขอมา เรียกว่าขอได้ไหม ขอ ไปจิกมานั่นแหละจริงๆแล้ว ก็คือแบบ แล้วก็ยึดเป็นของตัวเองเลย <laughs> ไม่ ก็คือ ขอโทษค่ะ แต่ว่ามันดีจริงๆ คือมันเป็น คือตอนแรกเรารู้สึกว่าสีมันน่ากลัวมาก แบบมันดูน่ากลัว แต่ว่าด้วยเนื้อลิปอะมันดีมากเลยนะ มันไม่ได้ดูแมตต์ขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้กลอสแบบจ๋า ก็รู้สึกว่าแบบ สวยอะแบบ นะคะ แล้วก็เบาปากดี แล้วก็ติดทนค่อนข้างดี ก็คือวันนี้ก็จะน่าดูแบบโลนๆนิดนึง ไว้แบบมาถ่าย ไว้มาถ่ายคลิปใหม่ในแบบฉบับ จัดเต็มอะไรเงี้ยแต่งหน้าไง ต่อไปก็ทาแป้ง เราใช้แบบแป้งฝุ่นนะ ปกติ ก็แบบธรรมชาติอะไรอย่างงี้ ธรรมชาติปกติไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้ จริงก็แต่งเงี้ยทุกงานแหละ ก็คือแต่งเป็นอยู่อย่างเดียวตอนนี้ คือชอบใช้แป้งฝุ่นเพราะว่าบางทีอะหน้ามันๆนะทุกคน แล้วแบบเราใช้แป้งฝุ่นมันก็เลยจะช่วยให้แบบว่า หน้าเราก็จะไม่มันและ ก็คือทาแป้งที่หน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะคะทุกคน ก็คือเริ่มหิวแล้วต้องลงไปกินอะไรข้างล่างแล้วครับ โทรศัพท์หายไปไหนวะ อันนี้คือช้อนอร่อย ช้อนอร่อยต้องเป็นแบบนี้นะทุกคน การกินโยเกิร์ตในตอนเช้าหรือว่าตอนท้องว่าง จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมประโยชน์ของโยเกิร์ตได้อย่างเต็มที่สุดๆ ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ร่างกายสดชื่น และช่วยให้อิ่มท้องด้วย พอเราอิ่มท้องเนี่ยเราก็ทำให้เราได้กินของที่น้อยลง แล้วก็ช่วยลดความอ้วนด้วยสำหรับสาวๆที่อยากลดความอ้วนคือแนะนำสุดๆไปเลยแต่ถึงยังไงก็อย่าลืมคำนวณปริมาณน้ำตาลด้วยนะ เพราะว่าในโยเกิร์ตแต่ละตัวเนี่ยก็มีน้ำตาลที่ต่างกันใดๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรับให้เข้ากับตัวเอง แล้วก็ปรับให้เข้ากับร่างกายตัวเองมากที่สุดนะคะ ถึงเวลาโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือจะสายแล้ว โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ กิจกรรมตอนเช้าที่ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ bye bye That's it for today นะคะ ก็ไปโรงเรียนก่อนแหละ บ๊ายบายเดี๋ยวจะไปสาย